สวัสดีครับ พบกับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ krutae นะครับ กับผม KruTayval Phupanthong สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพามา generate ภาพด้วย เอ ไอ นะครับ ที่มีอยู่ใน Canva นะครับสำหรับตัวนี้มีชื่อว่า Magic Media Canva นะครับ เดี๋ยวผมจะไปพิมพ์ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปอีกทีเนาะกดค้นหาใน Google นะครับ ตัวนี้ค้นหาใน Canva ไม่เจออ๋อแล้วก็เหมือนกับว่าจะใช้ใน iPad ไม่ได้ด้วยนะครับอ่ะจากนั้นนะครับมาที่ Magic Canva Magic Media ตัวนี้นะครับ บางบางผลลัพธ์มันจะมีคำว่าแอปตามหลังด้วยนะครับอ่าผมลองดูเนี่ยจะมีอยู่สองผลลัพธ์ผมก็แปลกใจเหมือนกัน <laughs> ไม่ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะจากนั้นพอมาหน้านี้นะมันจะ Free Online Image Generator อ่านี่ครับเราก็คลิกที่ Generate เอ ไอ Image ครับ ระบบก็จะเปิดไปยังหน้าตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับ ซึ่งจะใช้ผ่านตัว Canva นะครับ ผมลองค้นหาจากแอปใน Canva ปรากฏว่าชื่อนี้ไม่มีนะครับ ต้องค้นหาจาก Google เท่านั้นนะครับได้หน้าจอนี้นะครับ มันก็จะมีผลส่วนประกอบของหน้าจอแอปนี้คือ หนึ่ง ก็คือนี่เลยครับ พื้นที่เนาะพื้นที่กระดาษหรือว่าพื้นที่งานที่เราจะวาง ส่วนซ้ายมือคือส่วนของเมนู Magic Media นะครับ ประกอบไปด้วยรูปแบบของภาพที่ต้องการสร้างมีรูปเฉยๆมีกราฟิก และก็มีวิดีโอนะครับ และก็ถ้าสังเกตด้านล่างนะครับวิดีโอจะสามารถสร้างได้คือ ห้าสิบ เครดิตนะครับ แต่ว่ารูปกับกราฟิกเนี่ยจะแยกรวมกันคือรูปกับกราฟิกจะสร้างได้ สี่ร้อย ห้าร้อย นะครับ เริ่มต้นจากที่ ห้าร้อย อันนี้ผมใช้ไปแล้วเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบหก ครั้ง สี่ร้อยเก้าสิบหก ภาพนั่นเอง ส่วนรูปกับกราฟิกต่างกันยังไง นี่นะครับอ่าอย่างกราฟิกเป็ดก็จะเป็นรูปเป็ดลักษณะนี้นะครับ นี่แบบนี้ แต่ถ้าเป็นรูปเป็ดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ฉะนั้นท่านสามารถแยกความแตกต่างได้เนาะ จากนั้นก็จะมีเรื่องอัตราส่วนตัวตัวพื้นที่ตรงนี้นะครับ ต้องการสี่เหลี่ยมจัตุรัสแนวนอนแนวตั้ง หรือรูปแบบอื่นท่านสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาลอง generate ภาพนะครับ ตอนนี้ ตัวนี้ที่สำคัญอีกอย่างก็คือเราสามารถ generate ด้วย keyword หรือว่าคำที่เป็นภาษาไทย โอ้ซึ่งผมว่าสุดยอดมากเลยนะครับ คนไทยต้องชอบอ่าผมได้ลองให้นักเรียนใช้หลายๆห้องแล้วก็ค่อนข้างโอเค แล้วเราจะลองสร้างดู ตอนนี้ภาพยนตร์ดังอยู่ก็ House of Dragon เนาะ งั้นผมจะลองให้ เอ ไอ มันสร้างมังกรอ๋อสีดำตัวใหญ่นะครับ บินอยู่บนท้องฟ้า อ่าพ่นไฟ ใส่ปราสาทอ๋อโอเค นะครับนี่ผมเอาประมาณนี้ จากนั้นก็กดสร้างรูปภาพได้เลย นะครับ เจ้า Magic Media เอ ไอ ตัวเนี้ยนะครับ ก็จะดำเนินการประมวลผลจากข้อความที่เราหรือว่า keyword ที่เราพิมพ์ลงไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วนำมาสร้างเป็นภาพนี่ครับ จะสร้างให้เราสี่ภาพนะครับในประมาณเนาะ ชอบภาพไหนก็คลิกเลือกไปใช้ได้เลยผมลองดูภาพนี้ก่อนสิเป็นไง ขยายเต็มจอดูหน่อยนะครับ นี่ นะครับโอเคนะครับอ่ะภาพนี้ก็สวยนะครับนี่เราก็สามารถนำภาพนี้ไปใช้ได้เนาะเห็นหลายๆที่หลายๆเว็บนะครับมีการนำภาพนี้ไปแล้วก็ไปสร้างเป็นภาพแบบ แพนจากซ้ายขวาขวาไปซ้ายแล้วก็สร้างเป็น การ์ตูนนะครับอัดเสียงเพิ่มนะครับแปลงสีแปลงข้อความเป็นเสียงแล้วก็ทำเป็นนิทานสั้นขึ้นบน YouTube เยอะแยะเลยก็สามารถเอาไปต่อยอดได้อีกเนาะนะครับอ่าหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจนะครับในการ generate ภาพด้วย เอ ไอ นะครับตัวนี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ มีสาระดีๆ krutae ก็จะมาพบใหม่อีกครั้ง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ